ขอธรรมสวัสดี คุณครูจิตรี คุณครูน้อง แล้วก็ลูกนักเรียนที่น่ารักโรงเรียนบ้าน ทุ่งคาตโนด เช้าวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใส พระอาจารย์ ขอนำสาระธรรมที่ ทำให้เรานั้นเป็นเด็กที่น่ารักและเด็ก ที่มีเสน่ห์ คุณครูเห็นก็รักพ่อแม่เห็นก็ชื่นใจเพื่อนเพื่อนเห็นก็สบายใจเราเองก็จะมีความสุขใจ นั่นก็คือในเรื่องของทางพระพุทธศาสนา เวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามลูกเราต้องมีความอ่อนน้อมมีความเคารพ ทีนี้ เคารพ พระรัตนตรัยนี่ นอบน้อม พระรัตนตรัย มีคำบูชาอยู่ เขาเรียกว่าคำ ขอนอบน้อมองค์พระรัตนตรัยพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นนี่ ให้ลูกนักเรียนทุกคนได้เกิดความเข้าใจว่าทำไมเราต้องตั้งนะโมสามจบ เวลาตั้งนะโมต้องพนมมือให้สวย ตั้งใจ เดี๋ยวพระอาจารย์ว่าให้ ฟังเที่ยวหนึ่งก่อนแล้วให้ลูกๆว่าตามนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นี่แปลว่าการขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองและสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม คือเราต้องมีความเคารพมีความนอบน้อม มีสัมมาคารวะ เนี่ยโยมนะสิ่งเหล่านี้ ถ้าหากว่า เราตั้งอยู่ ด้วยความอ่อนน้อมด้วยความมีคารวะ นะก็จะทำให้เรานั้น กลายเป็นเยาวชนที่น่ารัก มากขึ้น เหมือนกับเราเคารพครูบาอาจารย์เคารพพ่อแม่เคารพปู่ย่าตายาย เข้ามาในวัดก็เหมือนกันเราเห็นพระเราก็ไหว้สวัสดีครับหลวงพ่อสวัสดีค่ะหลวงพ่อ หลวงลุง สวัสดี พ่อแม่ก่อนมาโรงเรียนสวัสดีคุณครู สวัสดีปู่ย่าตายายนี่เขาเรียกความนอบน้อม เพราะฉะนั้นนะโมตัสสะนี่ เวลาเราสวดนี่ เราตั้ง3 ครั้งแปลว่าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นมากขึ้น นะลองว่าตามดูนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นี่เขาเรียกว่าความนอบ